สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับมื้อนี้ ฝนตกครับบ่ได้ออกหาของพี่น้องครับ หลังจากเอาของออกแล้วมื้อนี้ เฮาสิไปกินข้าวปลาครับ ยกสะดุ้ง ลาบปลากัน ไปตึกปลาแล้วก็สิลาบปลากิน ข้าวปลา โดยมีทีมงาน จานกบสายปลาแล้วก็เบาแสงคนโกครับ เอาไปชมบรรยากาศครับครับนี่จานกบครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่เรือเบาแสงครับพี่น้องครับ
มากินข้าวปลาสิไปพากันไปหากินข้าวปลากินข้าวบ้านบ่แซ่บ
ครับ
เดี๋ยวมารอรุ่นมา บ่ทันได้ได้ปลาแต่ว่าที่พากันไปกินข้าวปลาพี่น้องครับ โอ้ยอ่อนสอนอะไร
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ห่อข้าวไปย่างดีนะแต่ที่ได้ปลาบ่ได้
เดินทางออกจากบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ไป ครับเดินทางจากบ้านนะครับพี่น้องครับ
โอ้อันทางบ้านเจ้าคือกันดารใช่ปะ
โอ้กันดารครับก็คือ
บ้านหยังก็ซื้อบ้านเจ้าก็
บ้านน้องพื้ครับ
โอ้ยผมซื้อหนองผือ
บ้าน ตะกี้เป็นน้องครับเป็นน้องแล้วก็มีพื้เต็มครับ
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้ดิ
อ่าเดี๋ยวนี้
น้องก็หาย
น้องน้องน้องย่างๆแต่ว่าพื้หายไปแล้วครับครับผม
ผือดับ โอ้เพื่อนเอาไปเฮ็ดศาสตร์ป่ะครับ
บรรยากาศฝนตกลิ้นนี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยนี่
เบิ่ง
เต็มหน้ากระจกรถอยู่เนี่ย
ครับบรรยากาศ พอสมควรครับพอสมควร
โอ้
หมายครับหลายอย่างครับบ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาแต่ว่า พี่น้องลองคิดเบิ่งดีๆว่าบ้านเฮา อยู่แล้วมีความสุข ครับ อยู่แล้วอยู่แบบบ้านๆนะกินหากินง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่เป็น ก็สิหก แล้วนี่ก็ได้มาถึงครับพี่น้องครับ ได้มาถึงแล้วครับ ทางลงเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง อ่าหวนพระเจ้าครับมัน ไป ในวัดตึกป่าครับพี่น้องครับ ตึกป่าหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ วัน ลงวันป่ากันครับ
ครับวันนี้เรา
นะ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปลาครับว่าท่านได้ปลานะครับแต่ว่าครับเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีเลยครับ น้ำเลี้ยง
เราก็ดูผู้ใด
ไหนครับ
ยอดครับ พี่น้องจำตรงที่เฮาเฮ็ดคลิปเดียวบ่พี่น้องครับคือหมองเฮ็ดคลิปนะครับ นี่สิเบิดได้แล้วครับ
โอ้ ถือคือเก่าครับ Bawsodsai ลิ้นการเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ธรรมดาซะที่ไหน โอ้เป็นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงย้อนอยู่ดอกเนาะ
ครับพี่น้องครับ หลังจากเขาตึกได้แล้วพี่น้องปลา ได้ อันนี้เขาสีแบ่งมาลาบครับ ทุ่มปลากดปลายังปลากระแง่งนี่ก็สิต้มส้มครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศนี่ก็พักนี่นะพี่น้อง
ปลายัง
ยอดเกาะครับ
ปลาใส่รอบไม่ใช่อย่างมัน ปลาบืนวะ เอาปลามาไปเขามาไม่วะนี่
ลาบปลาต้มปลาครับ บรรยากาศบ้านๆเฮา กับบ่าวแสงครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม แซ่บๆครับ
ลูกโดดก็มีแล้ว ครับ
อืมเขาหวานๆแล้วเนี่ย
เขาฮ้อนๆครับ คุยแล้วครับ พี่น้อง
โอ้แซ่บ แซ่บครับแซ่บ แล้วมากินพลาดแล้วครับ
บอกเลยครับแซ่บครับ
อืม
พี่น้องครับผลงานครับ กับไอ้แสงสองคนครับพี่น้องครับ แล้วก็บ่าวแสงสองคนครับ ที่เบิ่งครับพี่น้องครับ
นี่ครับผลงานมือนี้ครับกับ Bawsodsai
ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ทุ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  สุดยอดครับ โอ้ยปลาดุกปลาคอกระเต้นออกครับพี่น้อง นะครับ ทุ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  สุดยอดเลยครับ
ปลาดุกบนหางเงียงที่
นี่นะครับพี่น้อง พอได้กินแรงครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ Bawsodsai ในทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ